สวัสดีค่ะ ชาวฮอนด้าทุกคน เช็คอินเดือนธันวาคมก่อนจะก้าวสู่ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตอนนี้สุพัฒน์มอเตอร์ Honda Wing Center จัดโปรโมชั่นแบบว้าวมากๆ ใครอยากเช็คมอเตอร์ไซค์คู่ใจแบบ safe safe ทั้งการขับขี่ทั้งค่าบำรุงรักษาต้องมาเลยนะคะ ตรวจเช็ครถฟรี สิบ รายการตามมาตรฐานคู่มือ Honda เลยค่ะ และยังไม่หมดนะคะ น้ำมันเครื่องราคาพิเศษ แถมยังมีส่วนลดอะไหล่ให้ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งยาง สายพาน ผ้าเบรก โซ่ สเตอร์ รวมถึงหมวกกันน็อกและอีกเพียบ ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบสาม ธันวาคมเท่านั้นนะคะ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมที่ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งสามศูนย์ แปดสี่แปดสี่ ได้เลยนะคะ ส่งท้ายปลายปีแบบคุ้มสุดๆ มาเช็คมาดูแลรถคู่ใจ ให้พร้อมลุยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่สุพัฒน์มอเตอร์ Honda Wing Center รออยู่นะคะ